คนพวกนี้เขาเข้ามาเขาไม่ถึงเรานะเขาเอื้อมไม่ถึงเราแล้วเราก็แตะไม่ถึงเขา เพราะฉะนั้นแปดปีที่ผ่านมามันคือสิ่งที่ดิฉันบอกว่าอย่าว่าแต่ขายชาติเลยค่ะ มันขายทุกอย่าง สิ่งที่คุณควรจะขายคืออะไรรู้ไหมคะคุณต้องขายข้าว ขายอ้อยขายลำไยขายมันสำปะหลัง นะคะขายสินค้าทางการเกษตร ไม่ใช่ไปขายที่ดิน ของเหล่านี้คุณทำไมไม่มีปัญญาขายมันไม่จำเป็นต้องให้ใครเอาเงินมานู่นนี่นั่น สมมติใครจะลงทุนถึงขนาดนั้นดิฉันบอกว่าเขาต้องมีจุดประสงค์ แล้วจุดประสงค์ของเขาคืออะไรคุณสามารถที่จะตรวจสอบคุณสแกนเขาได้ไหมล่ะ สุดท้ายประเทศไทยจะเต็มไปด้วยมาเฟียนะคะที่เข้ามาหาผลประโยชน์แล้วคนไทยก็แตะต้องอะไรไม่ได้หลังจากที่คุณสะบัดตูดไปแล้วจะทิ้งอะไรไว้ให้กับคนไทยและประเทศชาตินี้ก็ไม่ทราบ ส่วนคนที่ออกมาพูดนะคะที่มา ลอยหน้าลอยตาพูดถึงกรณีนี้นะคะ บอกว่า นายกเนี่ยนะคะถือเป็นคนที่กอบกู้ชาติ กอบกู้ชาตินี่กอบกู้ชาติไหนฮะชาตินี้หรือว่าชาติหน้า คือชาตินี้กอบกู้ไม่มีค่ะมีแต่กู้ นะคะถ้าชาตินี้บอกว่ากอบกู้ไม่ใช่แล้วค่ะคงจะต้องเป็นชาติหน้านะคะแล้วใครจะเกิดตามมาไม่รู้ วันนี้คนไทยยังคิดเลยนะคะบอกว่าถ้ามีโอกาสที่จะเกิดมาใหม่อยากเกิดมาเป็นคนไทยไหมเอาถามหน่อย ดิฉันไม่ได้ด้อยค่านะคะแต่มีความรู้สึกว่า ทำไมเราจะต้องนะคะ คือมีชีวิตที่อยู่โดยที่ว่าเราเนี่ยไม่มีปากมีเสียงอะไรเลย ทำไมคุณจะทำอะไรกับพวกเราก็ได้ทำไมคุณจะทำอะไรกับประเทศนี้ก็ได้แล้วพอเราเกิดความรู้สึกห่วงใยประเทศขึ้นมาก็หาว่าเราเนี่ยนะคะชังชาติหาว่าเราเนี่ยป่วนหาว่าเรานู่นนี่นั่น นะคะ โฆษกเนี่ยนะคะดิฉันก็อยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งว่าการเป็นโฆษกรัฐบาลนั้นเนี่ยนะคะนี่ไม่ใช่แนวค่ะ การทำหน้าที่ของคุณคุณยังไม่รู้เลยว่าหน้าที่โฆษกคืออะไรคุณไม่ใช่เป็นโฆษกที่อยู่ตามวงดนตรีลูกทุ่งคุณไม่ใช่เป็นโฆษกนะคะที่อยู่ตามงานวัด คุณไม่ใช่โฆษกนะคะที่อยู่ตามสถานอะไรเอ่อคือพูดง่ายๆว่าคุณเป็นโฆษกของรัฐบาลเนี่ย หน้าที่คุณคือออกมาฟาดกับประชาชนเหรอคะ ประชาชนต้องมีสิทธิ์พูด แล้วรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะงบประมาณทั้งหมดเนี่ย เอาไปเป็นเงินเดือนให้พวกคุณเนี่ยนะคะก็มากมายมหาศาลไม่ใช่น้อยๆเป็นงบผูกพันที่ต้องจ่ายกันทุกเดือน ค่าน้ำค่าไฟรัฐบาลก็ต้องจ่ายค่ะไม่ใช่ใช้ฟรี หรือแม้กระทั่งการจ้างคนที่มาทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นโฆษกหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นที่คุณพูดอยู่วันนี้นะคะเงินเดือนคุณก็ไปจากภาษีประชาชนดิฉันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะฟาดกลับมาทำไม ถึงแม้ว่าคุณจะใช้วิธีเหมือนกับว่าฟาดกลับไปที่พรรคการเมืองแต่พรรคการเมืองนั้นๆก็ถูกประชาชนเลือกนะคะ เขาเป็นตัวแทนของประชาชนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็หมายความว่าเขาก็ต้องดูที่ประชาชนเนี่ยพอใจ การที่จะบอกว่าประยุทธ์ประยุทธ์คือนายกกอบกู้ชาติจากนายกขายชาติดิฉันถามว่าเอามาพูดทำไมคุณเป็นโฆษกรัฐบาลที่คุณขุดเรื่องเก่าๆขึ้นมาเพื่อกลบเรื่องใหม่ๆของนายคุณแบบนี้ดิฉันถามว่าคุณมีประสิทธิภาพเหรอแล้วทำไมคนไทยต้องมานั่งฟังอีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะคะที่ไปขุดเรื่องต่างๆซึ่งมันไม่ควรจะถูกขุดขึ้นมาแล้วอะ ถ้าเกิดว่านายกขายชาติถามหน่อยค่ะว่าขายตอนไหนใครเป็นคนซื้อได้กำไรเท่าไหร่ แล้วทำไมตอนนั้นที่เขาขายชาติพวกมึงทำอะไรอยู่ทำไมไม่ออกมาคัดค้านคะมึงเป่านกหวีดไหมตอนนั้นน่ะ นะคะเขาบอกว่าคนต่างด้าวต้องมีศักยภาพสูงสี่ประเภทถึงซื้อที่ดินหนึ่งไร่ได้ ขอโทษนะคะอันนี้กูก็รู้ค่ะไม่ต้องมาบอกค่ะนะคะหากใช้ผิดเงื่อนไขต้องขายคืนพร้อมทบทวนทุกห้าปีถามว่าผิดเงื่อนไขเนี่ย ถ้าสมมุติว่าจะใช้เงินนะคะปิดปากหรือให้เจ้าหน้าที่ยินยอมหรืออะไร ถามว่ามึงตามดูไหมทุกเคสไหมทุกรายไหมมีปัญญาดูไหม นะคะพร้อมทบทวนทุกห้าปีก็ทบทวนไปเถอะค่ะกฎหมายที่ออกมาในเวลานี้ฉันบอกเลยค่ะว่าถ้าเจ้าหน้าที่รัฐมันไม่ดี นะเอายกตัวอย่างนะคะสน.ไหนนะคะที่ตำรวจบอกว่าไม่รู้ว่ามีซ่องไม่รู้ว่ามีบ่อนไม่รู้ว่ามีอะไรถามว่าประชาชนเชื่อไหม ตำรวจสน.เนี่ยไม่ได้ดูแลทั้งประเทศนะคะขอโทษแล้วไม่ได้ดูแลแค่ในกทมนะมึงดูแลแค่เขตเดียวอะ เป็นเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเขตที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ย ถ้าไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในเขตของตัวเองนะคะมึงอย่ามาเป็นเจ้าหน้าที่เลย มึงไปทำอย่างอื่น ทำไมชาวบ้านเขารู้คุณไม่รู้ บกพร่องต่อหน้าที่อ้าวถ้าพูดถึงว่าไม่รู้จริงๆคุณก็บกพร่องต่อหน้าที่อ่ะ ดังนั้นที่ฉันบอกว่าเราไม่ได้กลัวแล้วค่ะว่ากฎหมายของคุณเนี่ยนะจะเขียนมารัดกุมยังไง เรากลัวว่าเจ้าหน้าที่นะคะหรือคนของรัฐเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย จะเห็นกับผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วเอื้อประโยชน์ให้กับพวกนี้โดยหวังเงิน โดยแบบต้องการที่จะได้เงินได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแน่นอนค่ะ มีคนออกมาแฉแล้วนะคะว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ต้องการจะเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรตำแหน่งมันซื้อได้ตั๋วช้างมีจริง แต่ใครจะไปยอมรับนะคะเพราะว่าต่างคนต่างก็ได้ผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นการที่จะมาบอกว่านะคะ คนต่างด้าวที่จะมาเนี่ยมันต้องมีศักยภาพไม่ใช่ว่าใครก็มาได้มีอยู่สี่ประเภทนะคะเขารู้กันทั้งนั้นแหละค่ะเพราะว่าตอนที่ออกมาแถลงเนี่ยก็ก็ฟังข่าวว่าหูกูไม่ได้หนวกตากูไม่ได้บอด นะคะ แล้วก็บอกว่าถ้าใช้ผิดประเทศประเภทต้องขายคืนพร้อมทบทวนทุกห้าปีแล้วก็ฟาดไปที่เพื่อไทยบอกว่าอ้าง ไอ เอ็ม เอฟ นะคะหากเป็นรัฐบาลแก้ได้ดีกว่า แต่ตอนเป็นรัฐบาลเร่งแก้เพียงพรบนิรโทษกรรมฉบับสุดซอยย้อนแสก พลเอกประยุทธ์คือนายกกอบกู้ชาติจากนายกขายชาติที่หนีคดีไปต่างประเทศนี่เขาเรียกว่าเป็นคุณสมบัติของโฆษกเหรอฮะแถมเป็นโฆษกของรัฐบาลด้วยดิฉันบอกว่าปากโฆษกอย่างเงี้ยนะคะไปเป็นโฆษกเนี่ยนะคะตามงานวัดดีกว่า นะคะ คือคุณพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงยังไงก็จะต้องโยนให้อีกฝ่ายหนึ่ง ด-ด-ดิฉันไม่ได้มีความรู้สึกหรอกค่ะว่าคุณจะต้องมาอวยหรือมาอะไร แต่การแก้ปัญหาหรือการแก้ตัวโดยโดยการโยนผิดให้คนอื่นเนี่ยดิฉันบอกว่าอยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่าถ้ามึงอยากสูงมึงต้องกินนมกินโปรตีนเยอะๆค่ะแล้วมึงก็ต้องพยายามออกกำลังกายไม่ใช่เหยียบบ่าคนอื่นขึ้นมา แบบนี้เนี่ยนะคะดิฉันบอกว่ามันมีคุณลักษณะหรือมีคุณสมบัติที่จะเป็นโฆษกนะคะที่กินเงินเดือนภาษีของประชาชนเพื่อ ดิฉันบอกว่าคุณคิดดูให้ดีนะคะว่าพรรคการเมืองเนี่ยที่เขาได้รับเลือกเข้ามาเนี่ย เขาไม่ใช่จับสลากได้นะคะอีควาย เขามีคนเลือกเขาเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณไปซัดพรรคอะไรก็แล้วแต่ ดิฉันจะบอกเลยค่ะว่าแม้แต่คนที่เลือกภูมิใจไทยเวลาที่คนไปว่าภูมิใจไทยเขาก็เจ็บร้อนเพราะนี่คือพรรคการเมืองที่เขาเลือก เหมือนกับการที่คุณซัดเพื่อไทยเลยดิฉันก็รู้ว่าจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้อยากแตะเพื่อไทยหรอก แต่คุณต้องการที่จะแตะหรือซัดให้มันสะท้อนกลับมาโดนประชาชนที่ไปด่านายคุณวิพากษ์วิจารณ์นายคุณถูกต้องไหมคะ แล้วทำไมดิฉันบอกว่าคนไทยทั้งประเทศต้องจ้างคนปากแบบนี้มาเป็นโฆษกด้วย ทำไมคุณไม่มีวิธีการพูดที่มันส่อถึงความรู้ความแบบเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าจะเคารพความเห็นของคุณบ้างอะ คือถ้าพูดแบบนี้นะคะดิฉันบอกว่ามันก็ต้องมีคนอ่ะมันก็ต้องมีคนสวนมึงทั้งนั้นแหละ เรื่องเรื่องอะไรเขาจะต้องปล่อยให้มึงเนี่ยนะคะพงาพงาปากปากกับสมองไปคนละทางแบบนี้ นะคะโฆษกเนี่ยไม่ได้สะกดด้วยคอระฆังคือมันสะกดด้วยคอควายอะค่ะ แล้วยิ่งทำให้รัฐบาลถูกอะไรไปใหญ่โต แล้วกลายกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงทำมาแปดปีเนี่ยนะมึงโยนให้คนข้างหลังหมดเลยและอันนี้แม้ว่าทักษิณหรือใครก็ตามจะทำจริงมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของโฆษกที่จะโยนไปเขาด่ารัฐบาลคุณเขาด่านายคุณคุณก็ต้องออกมาชี้แจงว่าทำไมทำไมทำไมอย่ามาด่านะเพราะอย่างนั้นอย่างนี้มันถึงจะถูก ดิฉันถึงบอกว่ารัฐบาลที่แม้แต่จะหาคนที่จะเหมาะสมมาทำหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยคุณยังทำไม่ได้เลย คุณยังคงมีคนที่ออกมาพูดแล้วประชาชนไม่เคารพแล้วตามไปไม่เคารพถึงคุณด้วย เพราะว่าหน้าที่ของโฆษกคือหน้าที่ของคนที่ทำให้หน้าตาของคุณเนี่ยเป็นยังไง นะคำพูดของโฆษกคือคำคำพูดที่เป็นของคุณน่ะ เขาพูดแทนคุณน่ะ แล้วก็ยังคงดิฉันอยากบอกว่าทำไมคุณไม่นึกบ้างว่าก่อนหน้าที่จะมีตรงเนี้ยคุณยังมีปรินาคุณยังมีศิระ คุณยังมีใครต่อใครที่ออกมานะคะพูดปกป้องแม้กระทั่งเสกเสกสถุน นะคะแม้กระทั่งใครหลายๆคน แล้วคนเหล่านี้พูดแล้วทำให้คุณดูดีขึ้นไหมคะสถานการณ์ในในในความนิยมชมชื่นของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นไหม แล้วทำไมยังจ้างอยู่อีก แม้กระทั่งคนที่คนเดิมเนี่ยนะคะคนนั้นแม้แม้ว่าพูดเนี่ยก็ยังก็พูดง่ายๆว่าก็ยังดูดีมีชาติตระกูลเนื่องจากลุกเขาได้นะคะแต่ยังไงประชาชนพอเห็นหน้าก็ยี้แหละ สุดท้ายได้ไปเป็นสสนะคะไม่ได้เป็นเพราะความสามารถ แต่เป็นเพราะว่าคนเขาลาออกนะคะก็เลยรันตำแหน่งขึ้นไปจนได้เป็นสส พอได้เป็นสสเสร็จก็ลืมไปว่าตัวเองเป็นสสนะคะก็ยังมาทำหน้าที่เหมือนเดิมอีกโอ้หายากนะคะคนที่แบบ ซื่อสัตย์แล้วก็อยากจะพูดแบบว่าเออเชื่องขนาดนี้นะก็สมควรแล้วแหละ นะคะอย่าพูดอย่างนี้ค่ะ และดิฉันบอกเลยนะคะว่า ถ้าสมมติคุณพูดมาอย่างนี้คุณคิดว่าฝ่ายตรงกันข้ามเขาจะหุบปากอยู่เหรอคะเขาก็ต้องตอบโต้คุณ สุดท้ายการเมืองไทยมันน้ำเน่ายิ่งกว่าละครอีกค่ะ นี่ดิฉันบอกเลยนะคะว่าถ้าเปรียบเทียบนะคะตัวของตัวของนายกเนี่ยนะคะเป็นพระเอกนะคะอีนี่เป็นเมียหลวงนะคะแล้วฝ่ายค้านเป็นเมียน้อยมันก็ตบตีกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะประชาชนไม่ได้ได้หาอะไรเลย เนี่ยจากที่พูดเนี่ยดิฉันถามว่าเราจะรู้ไหมคะสี่ประเภทของมึงคืออะไรบ้าง นะคะสี่ประเภทที่ว่านะคะเราก็คงจะรู้กันแล้วแต่ดิฉันก็ยังสงสัยว่าปกติแล้วเนี่ย การที่เราอยากจะให้คนต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศไทยไทยเนี่ย เราควรได้คนมีคุณภาพไม่ใช่เหรอคะไม่ใช่มีแต่เงิน นะคะเอาคนวัยเกษียณมาอยู่นะคะ แล้วดิฉันถามบอกว่าคนวัยเกษียณสร้างอะไรให้เกิดเป็นอนาคตไทยได้ มามามาเขาเรียกอะไรนะมาพัฒนาช่วยเราพัฒนาอะไรได้บ้าง เอาแต่เงินมาอย่างเดียวเงินก็ไม่ต้องมาก นะคะอันเนี้ยดิฉันบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องกำหนดคนประเภทนี้ลงไปในสี่ประเภทเลยเพราะว่า เพียงคุณทำให้ประเทศไทยเป็นหับ เหมือนอย่างที่เคยมีรัฐมนตรีนายกคนหนึ่งเคยทำเคยคิดจะทำเอาเป็นแหล่งเอาเป็นหับแห่งการแห่งสุขภาพแห่งการรักษาพยาบาล คือพัฒนาตรงนั้นเนี่ยให้มันดีๆคนที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเขาก็จะมาเองค่ะ ถึงเขาไม่มาเขาก็จะมาจ้างคนของคุณเนี่ยไปดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาที่แก่เฒ่าไม่เห็นจะต้องให้อยู่ในสี่ประเภทที่จะได้เข้ามาอยู่เลย แล้วถ้าคนที่ไม่มีคุณภาพ มาอยู่แล้วเจ็บไข้ออดๆแอดแอดมันไม่ยิ่งทำให้เราเนี่ยนะคะอ่อนแอลงไปอีกเหรอ